ครับก็สวัสดีครับพบกับผมประสงค์ แชร์แนล นะครับ วันนี้จะพา มาดูปลาไหลนะครับตอนไป ยามตุ้มไม่ได้โทรศัพท์ไปนะครับไม่ได้ไปถ่าย พอไปถ่ายมาอะไรมันไม่ติดครับ ดูมันอายโทรศัพท์หรือว่ายังไงนะครับ เลยมาถึงบ้านจะมาให้ดูครับดักไว้11หลังครับ ติด10หลังครับหมาจริงๆครับวันนี้ นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ดักไว้11หลังนะครับ กับนู่นมีหลังเดียวไม่ติดนะครับเหยื่อเหมือนเดิมครับหอยเชอรี่ครับ นี่นะครับ หอยเชอรี่ผมจะ ดักตุ้มค้างคืนไว้2คืนนะครับ ค้างไว้2คืน ตอนไปยามไม่ได้โทรศัพท์ไปนะครับ รอบที่แล้วไปถ่ายไม่หมานนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปยอด สรุปแต้มให้ดูที่บ้านนะครับ นี่ครับตัวสวยๆครับ มาดูครับมันจะได้กี่แต้ม ลูกนี้2แต้มนะครับ2แต้ม นี่คือ2แต้ม ปลาด้วยนะครับดักปลาออกก่อน นี่2แต้มใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ตัวใหญ่4ตัว6ตัว อันนี้ตัวเดียวตัวใหญ่7ตัว เป็นช่อนน้อยมาตัว 7ตัวนะครับ นี่ตัวเดียว8ตัวครับ นี่ก็ตัวเดียวครับ9ตัวครับ อันนี้2ตัว11 11ตัว นี่ตัวเดียวนะครับ12ตัว อันนี้3เลยนะครับ นี่ครับ จะมืดๆหน่อยนะครับ3ตัวเลยครับ14อันนี้2ตัวนะครับ16นี่ครับ10หลัง16ตัวนะครับ มืด มองไม่เห็น ได้16ตัว ครับก็10หลังก็16แต้ม น่าจะได้อยู่กับ3โล มันมืดมองไม่เห็น หาแสงไม่เจอ เหยื่อนี่ครับ หอยเชอรี่ ดักทิ้งไว้2คืนนะครับ โอเคครับทริปนี้หมานสุดๆครับ ครับก็หมาน นะครับวันนี้16แต้มนะครับ11ลูกติด10ลูกนะครับ ไม่ได้โทรศัพท์ไปถ่ายตอนเป็นลุ้นนะครับ ครับก็ฝากติดตามประสงค์ แชร์แนล ด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ